BrandThink Podcast Sharing is empowering แชร์สิ่งเล็กๆ ให้ยิ่งใหญ่
Moody เข้าใจอารมณ์เข้าใจคนเข้าใจกัน กับผม เปาชัยฤดีนิยมวุฒิ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Brand Think Podcast นะครับ ผมเปาชัยฤดีนิยมวุฒิครับ เป็นครีเอทีฟของทาง Brand Think แล้วก็เป็น host สำหรับ Moody ที่เราจะมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ด้วยสำหรับในวันนี้ฮะผมเชื่อว่าหลายท่านน่าจะเริ่มกลับไปทำงานกันแบบเดิมกันบ้างแล้ว แล้วพอพูดถึงการทำงานครับ หลายคนน่าจะเริ่มกลับมารู้สึกเบื่อ รู้สึกเซ็ง หรือว่าเริ่มกลับมารู้สึกเป็นบ้ากันมากขึ้น ซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายท่านน่าจะเคยได้ยิน หรือมีคนพูดประโยคประมาณว่าทำงานจนเป็นบ้า ทำงานจนประสาทจะแดก หรือว่าจะบ้าตายไปก่อน หรือก็อื่นๆอีกมากมายฮะ เพราะถึงแม้จะเป็นงานที่เรารักฮะ แต่ด้วยความวุ่นวาย ความลำบากของการทำงานในบางครั้งฮะ แล้วก็ค่อนข้างเครียด แล้วก็เหนื่อยใจกับสิ่งที่เราทำอยู่ได้เหมือนกัน ซึ่งแน่นอนครับในโลกแห่งความเป็นจริงอ่ะ ไม่มีใครสามารถปฏิเสธการทำงานได้ แล้วก็น่าจะมีคนจำนวนน้อยมากที่ไม่จำเป็นต้องทำงาน การทำงานอาจจะไม่ใช่เรื่องที่แย่เสมอไปครับ การทำงานทำให้เราเติบโต ทำให้เราเจอสังคม ทำให้เรา เติมเต็มคุณค่าในชีวิต แล้วก็แน่นอนฮะ การทำงานทำให้เรามีรายได้ในการใช้ชีวิต และอีกมากมายฮะ ในเรื่องของประโยชน์ของการทำงาน แต่ในหลายครั้งครับ การทำงานก็ทำให้เราเครียด กังวล อึดอัดได้อยู่เหมือนกัน เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกค้า เรื่องของผู้คน เรื่องของตัวเลข หรือว่าเรื่องของคน แล้วก็อีกมากมายหลากหลายประเด็น สำหรับประเด็นในวันนี้ก็คือ แล้วเราจะจัดการตัวเองอย่างไรฮะ ให้การทำงานมันไม่เครียดเกินไป ไม่เป็นบ้าไปก่อน วันนี้เราจะมาพูดคุยประเด็นนี้กันครับ เป็นประเด็นจากหนังสือทำงานยังไงไม่ให้บ้าไปซะก่อน หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษ It doesn't have to be crazy at work จากผู้เขียนอย่างคุณเจสันฟรีดฮะ แล้วก็เดวิดไฮเนอร์ไมเออร์ครับ ซึ่งผู้แปลก็คือคุณจินดารัตน์ฮะ ธำรงวุฒิจากสำนักพิมพ์อมรินทร์ How to นั่นเอง ส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราจะจัดการงานอย่างไรไม่ให้เป็นบ้าไปซะก่อน สามารถติดตามได้ที่ Moody Episode นี้เลยครับ ก่อนอื่นผมต้องขอเล่าถึงประวัติทางผู้เขียนก่อนก็แล้วกันนะครับ คือว่าคุณเจสันฟลีดแล้วก็คุณเดวิดไฮเนอร์ไมเออร์ฮะ เขาทั้งคู่เป็นผู้บริหารของ Basecamp ครับ บริษัท พัฒนาซอฟต์แวร์รายใหญ่รายหนึ่งครับ ซึ่งเขาทั้งคู่ก็ถูกยกย่องว่าเป็นผู้บริหารที่พลิกปรัชญาการทำงานของคนในยุคนี้ ซึ่งหนังสืออย่างทำงานยังไงไม่ให้บ้าไปซะก่อน ก็นับว่า เป็นหนังสือขายดีระดับ International Bestseller เลยครับ คือว่าหนังสือเล่มนี้เกิดจากแนวคิดที่ว่าโลกแห่งการทำงานมันจำเป็นต้องเป็นโลกที่วุ่นวาย โลกที่โกลาหล หรือว่าโลกที่ตึงเครียดเสมอไปหรือเปล่า ซึ่งพวกเขาก็ได้มีแนวคิดอย่างหนึ่งครับแล้วก็เรียกแนวคิดนั้น แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กับบริษัทตัวเอง ซึ่งแนวคิดนี้ถูกเรียกว่า Calm Company หรือว่าเป็นบริษัทหรือว่าองค์กรที่เน้นในเรื่องของความสงบสุขของผู้คน เน้นในเรื่องของความสงบสุขของระบบ และแน่นอนฮะก็จะเป็นเรื่องของความสงบสุขที่ผลักดันองค์กรไปข้างหน้า คือเอาเข้าจริงแล้วฮะถ้าเรา ลองมองย้อนไปดูเราจะพบว่า มันจะมีเหตุผลอยู่ 2 ข้อหลักครับที่ทำให้เรารู้สึกเครียดแล้วก็กดดันกับการทำงาน ประเด็นแรกคือเวลาการทำงานของเราถูกซอยย่อยเป็นช่วงเวลาสั้นๆ เพราะเรามักจะโดนรบกวนอยู่ตลอดเวลาครับ ทั้งในโลกแห่งความจริงแล้วก็ถูกรบกวนจากโลกทางฝั่งดิจิทัล แล้วก็อย่างที่2ครับความหมกมุ่นจนเกินพอดีครับ คือคนสมัยใหม่อาจจะรู้สึกว่าเราต้องเติบโต เราต้องยิ่งใหญ่ เราต้องเข้มแข็ง ก็จะ พยายามแลกสิ่งนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ซึ่งก็จะเกิดเป็นความคาดหวังที่สูงครับ ซึ่งมันก็ไม่อาจจะเป็นจริงได้เสมอไปจนทำให้เรารู้สึกกดดันจนเกินควร เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกเลยฮะที่คนยุคใหม่จะรู้สึกว่าตัวเองทำงานนานขึ้น เช้าขึ้นดึกขึ้น หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองทำงานตลอดเวลาจนเกิดความรู้สึกกดดันแล้วก็เริ่มเป็นบ้าไปซะก่อน แน่นอนฮะถ้าเราจมอยู่กับความรู้สึกนี้นานๆ มันก็จะเกิดเป็นปัญหาทางจิตใจในระยะยาวได้อีกด้วย ซึ่งผมก็ขออนุญาตหยิบยกประเด็นในหนังสือมาพูดกันสักประมาณ 4-5 ประเด็นนะฮะว่าไอ้บริษัทที่สงบสุขมันเป็นอย่างไร หรือว่าพวกเขามีแนวคิดอย่างไรกันบ้าง และที่สำคัญนะถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้ก็สามารถหาซื้อได้ที่ ร้านขายหนังสือชั้นนำทั่วไปเลยนะครับ สำหรับในประเด็นแรกฮะเขาพูดถึงคำว่าสบายสิดี ในโลกของการทำงานฮะพอเราพูดถึงคำว่าสบายหลายท่านอาจจะ นึกถึงพลังลบฮะความรู้สึกขี้เกียจการทำงานที่ไม่ productive หรือว่าเป็นคำที่ดูไม่เอางานเอาการ ซึ่งถัดมาฮะหลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่าการก้าวผ่าน comfort zone มาอยู่บ้าง การก้าวออกไปในพื้นที่ที่เราไม่คุ้นชินครับ การไปทำงานหรือว่าใช้ชีวิตในที่ที่ยากลำบาก ซึ่งการทำงานน่ะมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปฮะ การทำงานไม่จำเป็นต้องลำบากหรือว่าทุกข์ทรมานเสมอไปเพื่อให้เราเติบโต ในบางกรณีมันอาจจะใช่ครับ แต่อย่างที่บอกฮะมันก็ ไม่สามารถเป็นคำตอบได้สำหรับโลกการทำงานในทุกกรณีครับ หรือว่าแปลง่ายๆก็คือ ไม่ว่าคุณจะพาตัวเองไปเจอความยากลำบาก ความทุกข์ทรมานมากแค่ไหน มันก็ไม่ได้การันตีว่าชีวิตของคุณจะเติบโตขึ้น หรือว่าเจริญก้าวหน้าขึ้น คือ2คนเนี่ยเขาเชื่อว่าเราไม่จำเป็นต้องทำตัวเองให้ยากลำบากเสมอไปครับ เราไม่จำเป็นต้องก้าวผ่าน คำว่า comfort zone เสมอไป เขาเชื่อว่าบางครั้งฮะสิ่งที่ยิ่งใหญ่ก็เกิดจากการทำอะไรซ้ำๆไปเรื่อยๆฮะ การทำอะไรแบบดำดิ่งหรือว่าลงลึกไปกับมันนั่นแหละครับ เพราะในหลายครั้งฮะความเชี่ยวชาญน่ะมันมักจะเกิดจากความรู้ที่ลึกครับ ไม่ใช่ความรู้ที่กว้าง ถ้าคุณรู้สึกว่ามันลำบากใจเกินไปในระหว่างการทำงาน มันทรมานเกินไปในการจัดการอะไรบางอย่าง มันก็ไม่ได้แปลว่าสิ่งนั้นนะจะมาถูกทิศถูกทางเสมอไป อย่างเช่น คุณอาจจะเจอการทำงานที่มันไม่มีวันจบครับ การทำงานหนักแบบไม่มีวันพักผ่อน หรือถ้าคุณเลือกจะเก็บไอ้ความลำบากใจนั้นไว้จนเป็นนิสัยคุณก็จะเริ่มสูญเสียความเป็นตัวเองฮะ เสียกิริยามารยาทแล้วก็เสียศีลธรรมประจำตัวไปเลยด้วยซ้ำ ในทางตรงกันข้ามฮะ ถ้าคุณลองฟังเสียงหัวใจตัวเองดูบ้าง ลองถอยออกมาจากความยากลำบากนั้นบ้าง คุณอาจจะเจอเส้นทางที่ถูกต้องมากกว่าก็ได้ ซึ่งการอยู่อย่างสบาย การอยู่อย่างเข้าใจตัวเองก็เป็นแนวคิดอีกอย่างหนึ่งของการอยู่อย่างสงบที่ผู้เขียนนั้นเชื่อถือนั่นเองครับ ซึ่งในส่วนตัวผมผมต้องขอสารภาพก่อนว่าในช่วงแรกผมก็ค่อนข้างมีแนวคิดแบบนั้นเหมือนกัน ผมเชื่อว่าบางครั้งการที่เราต้องแข็งแกร่งขึ้น การที่เราต้องเติบโตขึ้นล่ะ เราจำเป็นต้องเจ็บปวดครับ เราจำเป็นต้องผ่านความยากลำบากเพื่อให้เราสามารถพัฒนาศักยภาพเราได้ แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวผมเองไม่ค่อยถนัดหรือว่าไม่ค่อยสามารถทำงานในสภาวะกดดันได้ดีครับ ทำให้ผมรู้สึกว่าในขณะนั้นนะผมไม่ได้เป็นตัวเอง ผมไม่สามารถแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่ครับ แทนที่เราจะเก่งขึ้น กลายเป็นเราอีกคนที่ไม่มีความมั่นใจไปเรื่อยๆ จนถึงวันนึงฮะผมลองเปลี่ยนแนวคิดลองเดินออกมาจากบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็กลับไปพื้นที่ปลอดภัยของผมอีกครั้ง แล้วผมก็รู้สึกว่าเหมือนทุกอย่างมันกลับมาสดใหม่อีกครั้ง กลับมาเป็นตัวเองมากขึ้น เราสามารถเปิดกว้าง แล้วก็สามารถแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่ บางครั้งฮะผมก็เชื่อว่าคนเราไม่จำเป็นต้องเฆี่ยนตีตัวเองเสมอไปเพื่อให้เราเติบโต การให้อภัยตัวเองบ้าง การดูแลตัวเองบ้าง อาจจะเป็นหนทางในการเติบโตได้เหมือนกันครับ ในประเด็นถัดมาฮะกับเรื่องของ การทำงานแทบล้มประดาตายมันล้าสมัยไปเสียแล้ว ชื่อหัวข้อนี้อาจจะฟังดูเป็นภาษาเขียนไปนิดนึง แต่จริงๆแล้วฮะ ถ้าตีความง่ายๆ เขาแค่พยายามจะพูดถึงการทำงานหนักครับ การทำงานหนักในยุคสมัยใหม่ มันไม่ได้แปลว่ามันจะดีต่อตัวคุณหรือว่าองค์กรเสมอไป สำหรับคนในยุคก่อนฮะ การทำงานหนัก การทำงานเกินเวลา การทำงานจนดึกดื่น อาจจะหมายถึงความทุ่มเท ความตั้งใจ แต่ว่าในสมัยใหม่ฮะการทำงานมันกลายเป็นเรื่องของการทำงานที่ได้รับมอบหมายให้ดี การเคารพในลูกค้าฮะ การเคารพในตัวเอง การเคารพในผู้คนไม่ใช่เป็นเรื่องของการทำงานที่หนัก ซึ่งถ้าเราลองหันไปสังเกตฮะ คนที่ประสบความสำเร็จก็ไม่ได้แปลว่าคนคนนั้นน่ะจะตั้งหน้าตั้งตาทำงานหนักอย่างเดียว แต่เขาเลือกที่จะทำงานแบบฉลาดต่างหาก เขาบอกว่าคนเราที่ประสบความสำเร็จได้ก็จะ depend on หลายอย่างครับ อย่างเรื่องโชค เรื่องการอยู่ถูกที่ถูกเวลาเรื่องของการรู้วิธีการทำงานนะรู้เรื่องรายละเอียด แล้วก็เหตุผลอื่นๆมาประกอบอีกมากมาย ถ้าเราจะตีความให้ง่ายมันก็เป็นเรื่องของการ work smart ไม่ใช่ work hard นั่นเองครับ เขาบอกว่าให้เลิกล้มความตั้งใจในการทำงานหนักออกไปฮะ เลิกเปรียบเทียบชั่วโมงการทำงานว่ามันเป็นสิ่งที่ดีของการทำงานเนี่ย เพราะว่าไอ้ความคิดแบบนั้นนะมันไม่ได้ทำให้คุณก้าวหน้าหรือว่าหาความสุขในชีวิตเจอเสมอไป ผมรู้สึกว่าในบางครั้งฮะ ถ้าเราไม่สามารถทำงานที่มอบหมายได้ในเวลาที่กำหนด ถ้าเราจำเป็นต้องทำงานจนดึกดื่น มันไม่ได้แปลว่าเราเก่งนะฮะ มันแปลว่าเราไม่มีความสามารถในการจัดการงานเหล่านั้นต่างหาก สำหรับในประเด็นถัดมาฮะเป็นเรื่องของการเลิกตกข่าวแล้วหันมาชอบตกข่าวกันดีกว่าคำว่า fear of missing out หรือว่าอาการกลัวการตกข่าวเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนครับกลัวว่าเราจะไม่รู้เรื่องกลัวว่าเราจะตามไม่ทันแล้วก็ไอ้ความรู้สึกเหล่านี้มันจะผลักดันให้เราเสพติดการเล่นโซเชียลมีเดียฮะเราต้องคอยเล่น Facebook เราต้องคอยเช็ค Twitter ส่อง Story ใน Instagram หรือว่าเช็คกลุ่ม LINE อยู่ตลอดยังไม่ รวมถึงข่าวสารบ้านเมืองต่างๆอีกมากมายครับเรารู้สึกว่า มือถือเราในแต่ละวันเนี่ยมันจะแจ้งเตือนสิ่งที่ไม่จำเป็นขนาดนั้นอยู่ตลอดซึ่งหลายครั้งเราอาจจะคิดว่าในทุกการแจ้งเตือนน่ะมันอาจจะเป็นสิ่งสำคัญก็ได้แต่ถ้าสังเกตจริงๆเราจะพบเลยว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นน่ะมันไม่ได้สำคัญอะไรเลยครับซึ่ง ปัญหาเหล่านี้มันก็ลามเข้ามาถึงโลกของการทำงานด้วย แทนที่องค์กรยุคใหม่ฮะจะสนับสนุนให้คนตามข่าวให้ทันมากขึ้นแต่ที่ Basecamp ของผู้เขียน2คนเนี่ยเขาพยายามสนับสนุนให้คนตกข่าวกันมากขึ้นครับเพราะเขาเชื่อว่ามันจะช่วยให้ในแต่ละวันน่ะพนักงานของเขาไม่ได้รับข้อมูลที่มากจนเกินไปพนักงานจะไม่ต้องเจอกับข้อมูลที่ไม่จำเป็นครับการตกข่าวแบบนี้จะทำให้การสรุปงานหรือว่า agenda ในการคุยแต่ละครั้งชัดเจนแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้น หนังสือบอกว่าหลายบริษัทในทุกวันนี้ฮะเขาพยายามทำให้เกิดความรู้สึกว่าทุกรายละเอียดมันมักจะเป็นสิ่งสำคัญเป็นพิเศษครับ พนักงานทุกคนต้องรู้ทุกเรื่องรู้ทุกตัวเลขรู้ทุกปัญหารู้ทุกเหตุการณ์และแน่นอนฮะมันเปลืองพลังคนทำงานมากแล้วมันก็เสียสมาธิอีกมากครับซึ่งการเสียสมาธิมันทำให้การทำงานไม่ลื่นไหลแล้วก็การทำงานไม่มีประสิทธิภาพนั่นเองคือผมรู้สึกว่าถ้ามันมีอะไรสำคัญจริงๆเขาจะหาทางติดต่อคุณได้เองฮะไม่วิธีใดก็วิธีหนึ่ง ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาฮะมันก็ เป็นช่วงที่ผมจำเป็นต้องทำงานอยู่ที่บ้านครับมันเป็นมีช่วงเวลาหนึ่งวันหนึ่งครับตื่นเช้ามาผมหามือถือไม่เจอผมไม่รู้ว่าเอามือถือนั้นไปวางไว้ไหนแล้วก็เป็นเวลาที่ผมตัดสินใจลอง log out ออกจาก ไลน์ในคอมฮะผมก็มีโอกาสได้นั่งทำงานไปเรื่อยๆฮะโดยที่ไม่ได้มีอะไรมารบกวนกลายเป็นว่าผมสามารถจัดการงานที่จำเป็นต้องทำทั้งวันโดยใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงเท่านั้นเองซึ่งหลังจากวันนั้นฮะผมก็พยายาม ลองทำวิธีนั้นอยู่เรื่อยๆครับบางวันอาจจะทำได้บ้างบางวันอาจจะทำไม่ได้บ้างก็ปะปนกันไปผมรู้สึกว่ารายละเอียดที่ยิบย่อยจนเกินไปมันไม่ได้ทำให้งานของเราละเอียดหรือว่าชัดเจนมากขึ้นแต่กลายเป็นว่าพอรายละเอียดที่มันมากเกินไปเราจะเริ่มชินแล้วก็เริ่มไม่สนใจรายละเอียดนั้นครับทำให้งานที่มันควรจะเป็นไม่ละเอียดเท่าที่ควรมันจะอารมณ์ประมาณว่าก็ไลน์บอกไปแล้วนี่ก็เดินไปบอกไว้แล้วนี่ซึ่งช่วงเวลานั้นน่ะคุณอาจจะอ่านผ่านๆหรือว่าฟังผ่านๆเท่านั้นเองแล้วก็จดจำข้อความเหล่านั้นไม่ได้ด้วยซ้ำสำหรับในประเด็นถัดมาฮะเป็นประเด็นที่ผมชอบมากก็คือเราไม่ใช่ครอบครัวคือหลายองค์กรพยายามหยิบยกประโยคนี้มาใช้ครับเราเป็นครอบครัวกันเราทำงานเหมือนครอบครัวเราดูแลกันแบบครอบครัวแบบญาติพี่น้องหนังสือบอกว่า องค์กรไม่ใช่ครอบครัวครับเราคือเพื่อนร่วมงานแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ได้สนใจกันและกันไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ดูแลกันไม่ได้ทำอะไรเพื่อกันฮะเราสามารถรักเราสามารถใส่ใจเราสามารถช่วยเหลือกันได้แบบปกติแต่เขาก็เน้นย้ำอีกทีว่าแต่เราไม่ใช่ครอบครัว เราต้องไม่หลอกตัวเองหรือว่าหลอกคนอื่นฮะว่า เราเป็นครอบครัวเราคือกลุ่มคนที่แค่ทำงานร่วมกันเท่านั้นครับเราร่วมกันสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดีเราร่วมกันสร้างองค์กรที่ดีเราได้รับเงินเดือนที่พอใช้แล้วเราก็ภูมิใจไปกับสิ่งนั้นก็แค่นั้นเอง คือหนังสือเล่มนี้บอกว่าในบางครั้งฮะที่ผู้บริหารพยายามบอกว่าพวกคุณคือครอบครัวมันไม่ได้แปลว่าพวกเขาจะดูแลหรือว่าปกป้องคุณเหมือนญาติพี่น้องแต่มันเป็นเหมือนประโยคที่พยายามจะสื่อว่าให้พวกคุณเนี่ยเสียสละให้มากเพื่อบริษัทต่างหากครับซึ่งมันก็เป็นสิ่งธรรมดาที่เรามักจะทำให้ครอบครัวของเราอยู่แล้ว เพราะการเป็นครอบครัวแล้วก็เพราะการที่เรารู้สึกว่าบริษัทเป็นครอบครัวจริงๆครับเราจะกล้าที่จะยอมทำทุกอย่างโดยธรรมชาติครับอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของการทำงานดึกอาจจะรวมถึงการเสียสละที่มากกว่านั้นด้วย บริษัทที่ดีที่สุดไม่ใช่ครอบครัวครับแต่บริษัทที่ดีคือบริษัทที่สามารถสนับสนุนให้คุณสามารถออกไปมีชีวิตที่ดีกับครอบครัวของคุณได้จริงๆคือบริษัทที่ดีควรเป็นพันธมิตรของครอบครัวครับพวกเขาจะสามารถจัดเตรียมสภาพแวดล้อมการทำงานได้อย่างเต็มที่ครับแล้วก็เมื่อคนทำงานน่ะหมดเวลาการทำงานลงเมื่อคนทำงานปิดคอมของตัวเองลงพวกเขาก็ควรที่จะสามารถกลับไปหาครอบครัวจริงๆที่พวกเขารักได้ฮะกลับไปใช้เวลากับพ่อแม่กลับไปใช้เวลากับสามีกลับไปใช้เวลากับภรรยาหรือว่าการดูแลลูกๆได้นั่นเองสำหรับในประเด็นสุดท้ายของวันนี้ครับเขาใช้คำว่าปล่อยไปก่อนแล้วค่อยเรียนรู้เขาเริ่มต้นด้วยคำว่าถ้าคุณอยากรู้ความจริงเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณสร้างฮะคุณต้องลองปล่อยมันออกไปก่อนครับถึงแม้ว่าการเตรียมตัวจะเป็นสิ่งที่ดีฮะคุณอาจจะลองทดสอบมันก่อนได้คุณอาจจะลอง brainstorm ก่อนได้ถกเถียงสำหรับสิ่งนั้นก่อนได้แต่เอาเข้าจริงฮะการที่เราปล่อยหรือ launch มันออกไปมันเป็นเหมือนวิธีเดียวเท่านั้นที่เราจะได้รู้ว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงว่ามัน work หรือไม่ work นั่นเอง คือถ้าคุณเอาแต่แบบถามคำถามกันอยู่ภายในองค์กรมันก็จะเกิด loop ที่ไม่จบสิ้นครับบางครั้งแล้วก็พยายามหาคำตอบวิตกกังวลมากเกินไปคาดเดากันมากเกินไปแล้วก็ลังเลจนมากเกินไปจนไม่ได้ปล่อยงานหรือว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นนั้นออกมาสักทีเขาแนะนำว่าให้คุณทำงานให้เต็มที่ครับเชื่อมั่นในงานที่คุณทำแล้วก็ปล่อยมันออกไปแล้วก็จะได้คำตอบที่แน่ชัดนั่นเองแน่นอนฮะว่าหลังจากปล่อยมันออกไปแล้วมันอาจจะตอบโจทย์หรือไม่ตอบโจทย์บางครั้งอาจจะห่วยด้วยซ้ำแต่จริงๆมันเป็นวิธีทางเดียวที่ทำให้คุณได้พบความจริงของสิ่งเหล่านั้นครับอย่างเช่นตัวผมเองฮะเวลาที่ ผมเลือกนำเสนอคอนเทนต์สักเนื้อหาหนึ่งผมก็ ตั้งใจจะทำมันออกไปให้ดีที่สุดครับแต่ไม่ว่าจะเตรียมงานนานแค่ไหนหรือว่าพยายามคิดมากมายแค่ไหนมันก็ไม่ได้แปลว่าคอนเทนต์นั้นมันจะเป็นคอนเทนต์ที่ดีหรือว่าเป็นคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์เสมอไปผมว่ามันสำคัญที่ว่าหลังจากเราปล่อยงานของเราออกไปแล้วอะเราเรียนรู้อะไรจากสิ่งนั้นมากกว่าเราอาจจะเรียนรู้ว่ามันสั้นไปมันยาวไปมันน่าเบื่อไปหรืออะไรก็ตามแล้วหลังจากนั้นเราก็จะปรับมันมาเรื่อยๆจนกลายเป็นประสบการณ์ที่เราสั่งสมไปในทุกวันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะผมรู้สึกว่าพยายามทำงานให้สุดความสามารถครับแล้วก็ปล่อยมันออกไปแล้วหลังจากนั้นก็พยายามประเมินแล้วก็เรียนรู้จากมัน คือเจสันฟลีตแล้วก็คุณเดวิดไฮเดอร์ไมเออร์เขาเชื่อว่าการทำงานอย่างมีความสุขไปเรื่อยๆในแต่ละวันฮะเป็นการทำงานที่ดีแล้วครับมันไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเลยคุณสามารถกลับบ้านไปเล่นกับลูกได้แต่คุณก็ยังสามารถประสบความสำเร็จได้อยู่คุณควรมีงานอดิเรกทำคุณควรมีเวลาในการดูแลตัวเองมีเวลาไปอ่านหนังสือฮะมีเวลาไปดูหนังใช้เวลาทำอาหารได้ไปเดินเล่นไกลๆได้และในบางครั้งฮะคุณต้องกล้าเป็นสามัญชนคนธรรมดานั่นเองสุดท้ายนี้ครับถ้าใครได้ลองไปอ่านหนังสือเล่มนี้อาจจะ รู้สึกว่าเป็นรูปแบบความคิดที่ค่อนข้างแตกต่างจากรูปแบบเดิมไปอยู่มากแต่ผมก็ไม่ได้คิดว่าทุกตัวอักษรทุกประโยคของหนังสือเล่มนี้จะถูกต้องเสมอไปเพราะฉะนั้นฮะหยิบมันไปใช้อย่างระมัดระวังฮะนำสิ่งที่คุณคิดว่าน่าจะเหมาะสมแล้วก็เกิดประโยชน์ของคุณไปประยุกต์ใช้น่าจะเหมาะสมมากกว่าผมขอให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุขครับแล้วก็ไม่เป็นบ้าไปเสียก่อนดูแลงานแล้วก็อย่าลืมดูแลสภาพจิตใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับสวัสดีครับ สามารถติดตาม Brandthink Podcast และ Moody Episode ต่างๆได้ที่ Spotify Apple Podcast YouTube และ PodBean ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ
BrandThink Podcast Sharing is empowering แชร์สิ่งเล็กๆ ให้ยิ่งใหญ่